ประการต่อมาคือครูจะต้องไม่แนะนำลูกศิษย์ในทางที่เสียหาย ในทางที่ไม่ดี ในทางตรงกันข้ามก็คือจะต้องพยายามดึง ลูกศิษย์แม้ผู้ที่กำลังหลงผิดไปในเส้นทางที่เสียหายในทางที่ไม่ดีเนี่ยให้กลับมาสู่เส้นทางที่ดีได้นะไม่ใช่ครูไปเป็นคนทำไม่ดีซะเอง แล้วพอทำไม่ดีด้วยตัวเองแล้วก็ไปชักชวนลูกศิษย์ให้ทำไม่ดีเหมือนกับตัวเองอย่างนี้ครูเนี่ยก็แย่นะครับ ก็คือหวังความเจริญในลูกศิษย์ลูกหานั่นแหละ นะไม่ได้เป็นคนไปทำไม่ดีซะเอง อันนี้ก็คือคุณสมบัติของครู 7 ประการนะครับ เวลาอยู่ในราชการก็ตาม เวลาที่ลูกศิษย์ลูกหาปลดประจำการออกไปแล้วก็ยังจำครูคนนี้ได้ที่เคยฝึกเราไปเจอกันที่ไหนก็ตามแต่เขายังจำได้ยังเคารพยังศรัทธายังประทับใจยังยกมือไหว้ยังช่วยเหลือ ไปที่บ้านของลูกศิษย์ลูกหาที่เขาปลดประจำการออกไปแล้วก็สามารถไปดื่มน้ำไปทานข้าวที่บ้านเขาได้เนี่ยมันเป็นความรู้สึกสัมพันธ์ แล้วก็ครูเนี่ยก็จะมีความรู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่า เพราะว่าเราไม่ได้มาฝึกเขาเพื่อที่จะแสดงอำนาจบาตรใหญ่ แต่ว่าเราฝึกเขาให้เขามีความรู้มีศักยภาพเติมศักยภาพให้กับลูกศิษย์ของเราให้มีความรู้ความสามารถในฐานะที่เราเป็นครูคนหนึ่งเนี่ยเป็นความประทับใจของความเป็นครูที่สุดแล้วครับ